สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม KhnMeuxng TOY นะครับ วันนี้เราจะมีจะมารีวิวไอ้เจ้าตัวงาน PLAY ART KAI Snake นะครับ อันนี้จะเป็นงาน จะเรียกว่าไงงานจีน งานจีนแล้วกันครับ งานจีน กล่อง มันงานจีนนะตามสภาพกล่องฉีกขาด นี่จะเป็นด้านหลัง กล่องก็มันคล้ายๆเลยอะ คล้ายๆงานแท้เลย คือมันจะแบบว่าเหมือนเป๊ะเลย แทบจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ แล้วมาเปิดดูข้างในกันนะครับ พลาสติก นี่จะเป็นตัวหุ่น จุดขยับ หัว รู้สึกว่าหัวจะ จะรวมๆนิดนึง แขนหมุนได้ครับ นี่ พับได้ งอได้ มี มันจะมีปัญหาติดตรง ตรงแขนนิดหน่อยนะครับ ถ้าเจอปัญหาก็แก้ง่ายๆครับ ใช้ไดร์เป่าผม เป่าเข้าไปครับ ให้ความร้อน แล้วก็บิด ค่อยๆบิดนะครับ แล้วก็จะไม่ติดนะครับ ข้อต่อ รายละเอียดดีเทลถือว่าใช้ได้นะครับ ดูแผล รอยแผลเย็บ สี ชุด มีการทำแบบดีเทล ให้มันดูถลอกถลอก มันผ่านสงครามมา สวยนะครับ ดูดิตรงขา เท้า ข้อเท้าบิดงอได้ เข่างอได้ งอได้ ข้อเท้า ด้านหลังจะมีกระเป๋าสาย ซอง เก็บปืน ถอดได้ครับ นี่ ถอดไปเอาอาวุธใส่ ติดเข้าไป ขออุปกรณ์เสริมแป๊บหนึ่ง เรามาแกะดูนะครับ อุปกรณ์ข้างในกล่องให้อะไรมาบ้าง จะมี หัวเปลี่ยน ลงรายละเอียดดีเทล อันนี้ดึงออกได้ ดูนะครับ ดูที่ตา ลงสีดีนะครับ เป็นงานจีนที่ลงสีดีมากๆ จะเป็นอาวุธปืน นี่นะครับ ดีเทลสวยนะครับ ทำสีถลอก วัสดุ เป็นพลาสติกแข็ง แข็งแรงครับ บิดงอยากนิดหน่อย โอเคครับ ใช้ได้ จะมี วิทยุสื่อสาร ปืน ผ้าพันคอ จะมีมือมาให้อีกสองคู่ จะเป็นกำหมัด กำหมัด นี่ก็จะเป็นกำหมัดด้าน ขวา นี่จะเป็น ชี้นิ้วครับ จับปืน นี่ก็จะเป็นจับปืน จับปืนมีสองข้างครับ เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกว่าซองปืนมันใส่ปืนได้ผมจะทำให้ดู นี่ครับ ปึ๊บ เอาปืนยัดเข้าไป ยัดยัดยัด ยัดเข้าไปนะ มันได้แล้วก็ เอาเลย เอาแล้วเอาแล้ว อืม ปืน ยัดเข้าไปได้แต่ว่า ซองปืนติดไม่ถึง ขาดอีกนิดเดียว ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้จริงๆแล้ว ติด ขาดอีกนิดเดียว เก็บออกมาก่อน จะลองถืออาวุธดูครับ จับอาวุธ ประมาณนี้ครับ เปลี่ยนหัวก็ เราดึงออก เอาผ้าออก แล้วก็ใส่หัว ใส่หัวกลับเข้าไป โอ้ลืมไปเปลี่ยนผ้าพันคอ ใส่หัว ซึ่งว่างานจีนตัวนี้หัวใส่ยากครับมันจะ ติดตรง ผ้าผ้าพันคอ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ ผมไม่อยากจะ รุนแรง เดี๋ยวก็หักอีก โอเค เอาไปมาใส่ ผ้าเดิมไปให้แล้วกันครับ นี่ครับ คือ ตรงต่อจอยมันมันเล็กครับ เลยทำให้มันฉีกขาดข้างใน นิดหน่อย ถึงจะใส่ได้ โอเคครับ รวมๆก็มีแค่นี้นะครับ ตั้งยืน ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เราติดตามกันใน คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ